ตัดเท่าไหนตูเท่านั้นเอาอยังพร้อมเชิญครับ ฟุตโฟมเจ็บเขาเพลงนี้เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนนิยายนิดหน่อยแต่ว่าเรื่องจริงอ่ะมันคือเรื่องเลยครับ อยากรู้แค่ว่าวันนี้คุกเข่ามากี่รอบสำหรเราอ่ะคุกเขา <c oughs> ่าทั้งวันไม่ต้องขอบคุณแคร์ทูก่อนอันดับแรกแล้วก็แคร์คุณแคร์ขอบคุณพี่พี่วงแครทูมากๆเลยนะคะขอบคุณครับขอบคุณมากครับเล่าอร่อยมากงานนี้ฮะเยอะมากเลยครับผมขอบคุณพี่พี่มาเล่นซีขอบคุณมากๆมากสบายมากสบายมากพจริงๆเสียตังค์ให้ก็ได้นะเออถือว่าใส่ซองเข้าไปเลยเพืองเล่าเออกูกินเล่ามากขูใส่ซองอยู่จะบอกให้ ไม่ตายไม่ต้องกลับบ้านพูดดีพูดดีไม่ตายไม่ต้องกลับบ้านนะอ๋อแล้วผมไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะครับส่งต่อให้ดูดูกันเรือเลยครับ